เหมือนจะชวนหญิงเพชรทำอะไรสักอย่าง อะไรวะ อ๋อ เฮ้ย มันย่างเนื้อ เนื้ออะไรอะ
เนี่ยมันจะให้พี่แฟรงค์ชิมด้วยเหมือนผมเลย
เนื้ออะไร
ผมก็ต้องชิมอ่ะ
ฮะ อะไรอะ
ลองพี่แฟรงค์ลอง เหมือนผมเลยพี่
ฮะ แต่เนื้อมันหวานมากเลยนะ อืม
แต่แต่มัน มันเป็นเนื้ออะไรก็ไม่
อุ้ยเกิร์ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะ ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเพิ่งเดินทางมาถึงป่าเลยนะครับ ป่าที่ผมเนี่ยจะพาเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่จะพาดิไอคนป่าสองคนเนี่ยจะพาผมไปในถ้ำนะ และวันนี้เนี่ยผมเองก็ซึ่งกลับมาเองจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยผมไม่ได้กลับมาที่แบบ จะมาหาอะไรพวกมันนะด้วยการที่ผมเนี่ยกะว่าจะมาอาทิตย์หน้าแต่เกิดว่าผมเนี่ยคือเป็นห่วงหญิงเพชรนะซึ่งเมื่อเช้านี้หญิงเพชรกับน้องหลงบอกว่าจะมาหาคนป่าสองคนนี้นะครับก็คือ หญิงเพชรกับน้องหลงเนี่ยคือมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยนะครับตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงกว่าๆแล้วจะสองโมงแล้วน้องหลงกับหญิงเพชรเนี่ยยังไม่เดินทางกลับเลยนะครับผมก็เลยเกิดความเป็นห่วงนะพี่ๆผมก็เลยเดินทางตามมาด้วยนะครับตอนนี้ผมก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยหญิงเพชรกับน้องหลงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลายชั่วโมงมากๆเลยนะพี่เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อเลยครับรีบเดินเลยว่าน้องหลงกับหญิงเพชรเนี่ยยังปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่าคนป่าสองคนเนี่ยท่าทางเนี่ยยังไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่พี่ๆยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเดินต่อเลยนะครับพี่ๆไปกันครับ นี่พี่ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วข้ามน้ำมาแล้วนะครับ พี่ๆครับตอนเมื่อกี้เนี่ยในขณะที่ผมกำลังจะ ข้ามน้ำมันเนี่ยเหมือนผมได้ยินเสียงตะโกนนะแต่ไม่น่าจะเป็นเสียง หญิงเพชรหรือว่าน้องหลงหรอก นะครับเป็นเสียงตะโกนที่ ดังมากๆนะฮะ โหและบรรยากาศตรงนี้สวยมาก นี่บ่ายๆแล้วจะบ่ายสองแล้วนะครับ หญิงเพชรกับน้องหลงทำไมยังไม่กลับมาสักทีเลยนะ ผมเป็นห่วงผมก็เลยต้องตามมาเดินทางมาโอ้โห เหนื่อยมากๆเลยนะพี่ๆมันก็จะมืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าในป่ามันทึบ เนี่ยอ๋อ พี่ๆเหมือนมีจะมีควันขาวๆด้วยนะเดี๋ยวผมผมจะซูมให้ดูนะครับ เห็นปะ เหมือนจะมีควันขาวๆนะถ้าผม เดาไม่ผิดนะครับ เสียงอะไรอ่ะ เสียงตะโกนอะไรอ่ะ พี่ๆนะผมต้องใจเย็นนะครับเผื่อหญิงเพชรกับ น้องหลงกลับแล้วแต่ผมได้ยินเสียงตะโกนด้วย อืมมีควันด้วย นู่น ควันอะไรอ่ะ เอ้ยเหมือนพวกมันกำลังจะทำอะไรสักอย่างอ่ะ ใช่โอ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นเห็นน้องหลงกับหญิงเพชรแล้วนะครับ นี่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  นี่นี่เห็นหญิงเพชรกับน้องหลงนะ เข้าไปคุยกับพวกมันสองคนนะพวกมันก็ยังอยู่นะพี่พี่ นี่ หญิงเพชรกับน้องหลงตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ไกลๆดูความปลอดภัยนะว่า ไอ้สองตัวเนี่ยพอเวลามันไม่เจอผมเนี่ย ยังไว้ใจพวกมันได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างๆริมน้ำเลยนะ ไม่ให้พวกมันเห็นนะครับ ตอนนี้น้องหลงกับหญิงเพชรเนี่ย ไม่รู้ว่าผมมานะ มันทำอะไรบางอย่างอ่ะ มันเผาอะไรอ่ะพี่พี่ ผมจะมาโดยที่แบบว่าไม่ให้พวกมันเห็นเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างผมจะดูว่าพวกมันเนี่ยเวลาที่ไม่เจอผมเนี่ย ผมจะไว้ใจพวกมันได้หรือเปล่าหญิงเพชรกับน้องหลงเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอีกอย่างอ่ะ พวกมันจะต้องพาผมไปในถ้ำด้วยนะ อันนี้ผมจะขออนุญาตแอบเลยนะฮะ จะมืดนิดนึงนะพี่นะเพราะเราอยู่ในป่านะครับ อันนี้น้องหลงกับหญิงเพชรยังไม่รู้ตัวนะว่าผมมา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆนะ เดี๋ยวผมขอแอบ ผมขอแอบใต้หน้าผานี้ก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะ ขออนุญาตนะครับพี่ ตอนนี้พวกมันยังไม่เห็นผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรวะ เหมือนจะชวนหญิงเพชรทำอะไรสักอย่าง อะไรวะ อ๋อ เฮ้ย มันย่างเนื้อ เนื้ออะไรอะ เหมือนมันกำลังจะย่างเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ เหมือนจะให้น้องหลงเนี่ยชิมด้วย ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นด้านบนดีกว่า เขาจะได้ไม่เห็นผมนะ ขออนุญาตแอบนะครับ ขออนุญาตนั่งแอบนะพี่นะ หญิงเพชร หญิงเพชรเป็นคนไทยนะ
ผมไม่รู้ว่าคือเนื้ออะไรด้วย
อีกอย่างอืมจริงน้องหลงพูดถูกนะครับ น้องหลงก็ไม่รู้ว่าคือเนื้ออะไรนะ กินเข้าไปจะอันตรายหรือเปล่า
ตัวเล็กข้างนะ
ดูหญิงเพชรจุน หญิงเพชรกับน้องหลงยังปลอดภัยนะ อ๋อมารอพวกมันทำกับข้าวหรือว่าย่างเนื้อนี่เอง
อันนี้มันก็อีกแบบหนึ่ง
นี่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 
มันมันอยู่ในตัวตัวเล็กข้างมันก็เป็น
นี่เนื้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรนะพี่ ให้เขาทำอะไรเสร็จก่อน เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเล่นน้ำรอข้างบนนะครับ ผมไม่อยากจะรบกวนพวกเขานะ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นน้ำตรงนี้เลยแล้วกันนะ ห่างจากพวกเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ ให้พวกเขาอยู่นู่นไปนะ เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำตรงนี้นะพี่ๆ เพื่อความสบายนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ขออนุญาต หาที่ตั้งกล้องก่อนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยหญิงเพชรกับน้องหลงเนี่ยยังปลอดภัยนะและผมเองก็คอยดูห่างๆนะครับตอนนี้เขาไม่น่าจะเห็นผมหรอกเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่นน้ำตรงนี้นะเพราะว่าผมมาหลายทีแล้วผมรู้สึกว่าน้ำตรงนี้เนี่ยคือมันน่าอาบมากๆแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับผมชอบมากเลยนะที่เนี่ยขออนุญาตถอดเสื้อนะครับ พี่ๆนะครับเย็นสดชื่นมากเลยนะ เร็วเลยนี่ก็ ผมบอกเลยว่าน้ำนี่เย็นสดชื่นมากเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้เขาเรียกว่านะนั่งสมาธิใต้น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทักทายพวกมันนะแล้วก็ไปหาหญิงเพชรด้วย ผมบอกให้น้ำที่นี่คือเย็นมาก เย็นแบบเย็นมากๆเลยนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาหญิงเพชรแล้วก็น้องหลงแล้วก็คนป่านะเขายังไม่เห็นผมนะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวย่องเข้าไปนะ พี่ๆดูอย่างเงี้ยมันมันไกลจากกันนะเอ้าแล้วทำไมหญิงเพชรมาอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปหานะครับ อันนี้หญิงเพชรน่าจะถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะ เฮ้ย
อ้าว
เอ้าพี่แจ๊ค ไปไหนพี่
พี่แฟรงค์มาต้องนานแล้ว หญิงเพชรผมมาต้องนานแล้ว
ไปที่ใดมา
ผมไปเล่นน้ำข้างบนนู่นมาครับ
อ๋อ
สดชื่น ไม่
เขาจำแฟงได้
ใช่ใช่เขาจำผมได้ครับ
มันย่างเนื้ออะไรกันไม่รู้อะพี่
หญิงหญิงเพชรคือหญิงเพชรอะ เนื้ออะไรอะ
ไม่รู้
ดูมึงญาติล่ะ ดูมึงญาติล่ะ
น้องหลงไปที่สอง
ไม่เข้าใจมัน
พี่ก็ไม่รู้ว่าเนื้ออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนั่งคุยคือ เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ๆนะขออนุญาต อันนี้กล้องแป๊บนึงนะครับ หนาวมาก เป็นไงบ้างสบายดีเปล่า หญิงเพชรคือหญิงเพชรกับ คือหญิงเพชรกับน้องหลงเนี่ยคือมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่
หญิง
เพิ่งจะมา มาถึงแล้วก็ได้ถ่ายคลิปเลย
คือ คือมาตั้งแต่เช้าผมก็เลยเป็นห่วงผมก็เลยตามหลังมาผมเจอหญิงเพชรเนี่ยกำลังถ่ายคลิปอยู่แล้วก็
อ๋อ
ไม่เป็นอันตรายคือไม่อันตรายมากคือพวกมันก็ต้อนรับอย่างเงี้ยคือผมก็เลยแอบไปเล่นน้ำอยู่ข้างบนนู่น
เอาพี่แฟรงค์เดินลงมาหาเราเด้อ
นู่น ใช่พวกเองเจอไหม
เราเราไม่เห็นเลย
ไม่เจอ
ไม่เจอไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้เลย
ไม่เป็นไร
เราเราระวังเขาอยู่กลัวเขาจับตีเอา
อ๋อไม่ไม่ไม่
ต้องต้องคอยดูสภาพ
แต่ต้องคอยดู
ไม่เขา เขาเขาไม่มีนิสัยที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปถามเขานะครับ
แต่เขาแลน่ารักนะเขา
น่ารักไหมครับ
น่ารักมาก เขาพูดดี
พูดดีใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่าคราหน้าจะพาเราไปที่ถ้ำนั้น
โอ้ย พาไปที่ถ้ำด้วย
ใช่
เขาก็บอกผมแบบนี้เลยครับหญิงเพชรผมบอกเลยว่าหนาวมากอะ
น้ำเย็นมากเลยดิ
น้ำเย็นมากผมไปเล่นมาเมื่อกี้
เรา เราแค่แวะไปล้างหน้าล้างตา
เอ๊ะ
เนี่ยมันจะให้พี่แฟรงค์ชิมด้วยเหมือนผมเลย
เนื้ออะไร
ผมก็ต้องชิมอ่ะ
ฮะ อะไรอะ
เนื้อเนื้ออะไร
ลองพี่แฟงลอง เหมือนผมเลยพี่
ฮะ แต่เนื้อมันหวานมากเลยนะ อืม
เรา
แต่แต่มันมันเป็นเนื้ออะไรก็ไม่
อุ้ยเกิร์น้องลองชิมยัง
ชิมมาพี่ มันยังไง
เนื้อมันหวานหวานนะพี่ว่านะถ้าโรยด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือนิดๆนะอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ ถ้าเป็นเนื้อหมูป่าก็ไม่ใช่นะพี่ผมว่า
ไม่ใช่หมูป่าไม่ใช่หมูป่า เป็นไงลิ อันนี้อันนี้ยังไม่ค่อยสุกดีนี่เฮ้ยผมสนใจอ่ะ
แฟรงค์แลอย่าไปกินเยอะนะและเป็นเนื้อสิ่งใดก็ไม่รู้
ไม่ไม่เขาคือหญิงเพชรหญิงเพชรต้องเข้าใจด้วยผมเนี่ยคืออยู่ในป่า คือเนื้อพวกนี้เนี่ยคือ ผมมาทานเนื้อสัตว์ป่าเนี่ยเยอะมากแต่อันเนี้ยผมยังแปลกๆว่ามันคือเนื้ออะไรมันคล้ายๆหมูนะ
ใช่
สัตว์ทุกชนิดมันจะมีมันหมดเลยนะครับ
คือเราต้องไปแปลแปรรูปเป็นอาหารอื่นๆนะพี่
เหมือนคล้ายๆหมู
อืม
เพื่อมันจะอาจจะอร่อยกว่านี้ก็ได้
เฮ้ยจำได้ไหม จำได้ไหม อ่าใช่ที่จริงก็หนังติ๊กเขาจำได้นะที่ผมยิงเขาหนังกระติกนะฮะ
จำแม่นเลยนะ
อันนี้เนื้ออะไรไม่รู้อ่ะ เขาทำท่าทางผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เนื้ออะไรอ่ะ ฮะ เขาทำท่าอย่างนี้กวางหรือเปล่า เนื้อกวางไหมรู้จักกวางเปล่ามีมีมีแต่กล้าข้อยากเหรอ เนี่ยไอ้นี่อ๋อเนื้อกวางนะพี่พี่ นี่นี่ชิ้นนี้ผมขอได้ไหมชิ้นนี้ โหกำลังหอมเลยนะ
เขาให้เลยหรือ
เขาให้หนึ่งชิ้นครับ
ใจดีเสียจริง
ใช่ครับ โอ้โหเนื้อเนื้อกวางเนื้อกวาง ทุกคนนะนานๆนานๆทีจะได้ทานเนื้อกวางนะฮะ โห เป็นอะไรที่แบบผมชอบอยู่แล้วด้วยนะครับเนื้อกวางอ่ะ สดชื่นเลยงานนี้ เดี๋ยวผมจะขอเขาชิ้นหนึ่งนะเอ้ย ให้เพื่อน พวกนายมีชื่อกันยังอ่ะชื่อไม่มีชื่อใช่ไหมหญิงเพชร เราจะตั้งชื่อเขาอะไรกันดีอ่ะ
แต่เราถามเขา
เขาก็ไม่มี
เขาก็ไม่มีชื่อ
พี่พี่พี เอฟ ซี นะครับหรือว่าพี่พี เอฟ ซี นะครับ ผมไม่รู้ว่าคนป่าสองคนเนี้ยเขาชื่ออะไรนะเดี๋ยวคลิปนี้นะหญิงเพชรเขาจะลงเสร็จแล้วก็ผมจะลงต่อเนื่องเลยนะครับเพราะไม่อยากให้ขาดตอนนะ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ย ช่วยตั้งชื่อหญิงเพชรดีไหม
ดี
ดีนะ ผมว่าให้พี่พี
เขาจะได้มีชื่อ
เอฟ ซี ช่วยตั้งชื่อ ลืมยัง ที่จะพาไปในถ้ำอ่ะ ลืมยัง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำด้วยกันนะ เข้าเข้าไหมเข้าในถ้ำด้วยกันไหมไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าทำไมกลัวอะไรอ่ะ ไม่เข้าเลย หญิงเพชร แต่เขาเนี่ยพี่นึกบอกแต่แต่เขาเนี่ย จะไม่เข้าไปในถ้ำนะ
มีเข้าหรือ
ใช่ครับ
เขากลัวเสียงดัง
หญิงหญิงเพชรนะ
เราเรานั่งตรงนี้แล้วกัน
คือ ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าไปในถ้ำกับเรา แต่เขาอยากจะพาหญิงเพชรอยากจะไปกับผมไหม
เราเราอยากไปเราอยากดู
วันนี้ วันนี้เนี่ยทำเอาเนื้อหมูย่างให้ผมกิน เดี๋ยวถ้าผมว่าง
เนื้อเนื้อกวาง
ผมผมกับหญิงเพชรเนี่ยเนื้อกวางครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างเนี่ยเดี๋ยวผมกับหญิงเพชรจะมาทำกับข้าวให้กินเอาไหม เอาไหม เสร็จปุ๊บพอเวลาเราทำกับข้าวเสร็จอีกวันหนึ่งพาผมกับหญิงเพชรเนี่ยไปที่ถ้ำโอเคไหม ผมมีไฟฉาย
มานอนค้างหรือ
ไม่นอนค้างไม่ได้ในป่าลึกอย่างเงี้ยมันอันตราย คือถ้าถ้าเกิดผมเนี่ยจะมานอนที่นี่ได้ไหม ได้เหรอ ปลอดภัยดีไหม ปลอดภัย อ๋อโอเค จำผมได้ไหม อ๋อ จำผมได้ไหมจำได้ใช่ไหมโอเค
<laughs> เขาน่ารักอะ
เขาบอกว่าถ้าเรามานอนในป่าก็นอนได้แต่ทางที่ดีเนี่ย คือเราไม่ต้องมานอนดีกว่าบางทีฝนมันตกอะไรเนี่ยเราไม่รู้
อ๋อเราใช่ใช่
ใช่ช่วงเนี้ยฝนตกบ้างอะไรบ้าง คือเราใช้ชีวิตแบบเขาเนี่ย ค่อนข้างที่บางครั้งจะไม่ได้นะครับ นี่ในหู ขอนี่มีมดด้วย คือบางทีอ่ะเราใช้ชีวิตการนอนในป่าแบบเขาเนี่ยมันไม่ได้นะพี่ๆนะบางทีพวกเขาเนี่ยฝนตกเนี่ยเขาก็นอนกันกลางฝนเนี่ยได้นะแต่พวกเราเนี่ย
อืมน่าสงสารเขา
แต่พวกเรานี่ทำไม่ได้นะพี่ๆนะครับ ไม่ได้จริงๆนะ เดี๋ยวมาทำกับข้าวให้กินแล้วก็เดี๋ยวพาผมไปในถ้ำ ผมมีไฟฉาย จะเข้าจะเข้าไปในถ้ำกับผมกับหญิงเพชรไม่เข้าไปอ่ะ คือผมชวนเท่าไหร่ก็
ไม่เข้าไป
เขาไม่เข้าไปเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เนื้อสุกยังผมอยากจะลอง สุกแล้วเหรอ โอ้โหสุกยัง
ร้อนหรือไม่
สุกยังครับ มันร้อนมากอ่ะ ร้อนดิหญิงเพชร
ระระวังนะ
ผมขอทั้งก้อนเลยได้ไหม อืม อืม น้องหลงอืม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่
นี่เนี่ย อืม นี่นะครับ การใช้ชีวิตของพวกเขาจริงๆเนี่ยให้เห็นด้วยน้องหลง
อ่า
อย่างเงี้ยจริงๆนะหญิงเพชร เขาใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆ แล้วก็ เนี่ย อันนี้มันเป็นเนื้อกวางนะ มันคล้ายๆเนื้อหมูมาก แต่รสชาติมันคนละอย่าง สุกบ้างไม่สุกบ้างไม่เป็นไรนะ แต่มันก็ดำ
โอ้แฟงแล้วหมุนอย่างนี้
มันใช่ใช่หมุนครับหมุน อันนี้มันเป็นสัญชาตญาณหรือว่า มันเป็น ชีวิตของพวกเขาจริงๆนะ
ใช่
อืม อืม อร่อย เดี๋ยวผมจะให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ย เป็นคนตั้งชื่อพวกเขาสองคนนี้นะครับ ดีไหมน้องหลง
อ่าดีดี
เป็นไงมาแรกๆ เขามีท่าทีที่จะทำอะไรบ้างไหม
ท่านละมีมีมีพี่
มีเหรอ
มี
อร่อยไหม
ไอตัวนู้นนะพี่ตัวนู้นนะ
อร่อย
เอามาให้โยนนะดิ
อืม
ดีไม่โดน
เขาก็ชวนหญิงเพชรทานเนื้อนะ แต่หญิงเพชรไม่ทานนะครับ สุกบ้างไม่สุกบ้างไม่เป็นไรพี่ มันเป็นรสชาติ แต่มันก็อร่อย มันเป็น
แฟรงค์ไม่อยากไปกินเยอะนะเดี๋ยวจะปวดท้อง
อืมไม่กินเยอะผมทานแค่นี้ครับ นี่แหละอายของธรรมชาตินะครับ แล้วก็รสชาติ มันอร่อย อืมคำนี้คำสุดท้าย ไป ถ้ามีเกลือหรือว่าซอสหน่อยนะ หรือไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะมาทำกับข้าวให้พวกเขากินนะฮะ
ควันเยอะมากพี่
ผัดเยอะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำกับข้าวให้กินนะ เดี๋ยวถ้าผมว่างกับหญิงเพชรมาไหม
เดี๋ยวเรามาค่ะเรามาช่วย
คือ วันนั้นถ้าฝนตกเราต้องใช้แก๊ส
ได้
ถ้าฝนไม่ตกเราจะมาก่อแบบนี้ดีกว่า
เรามี ได้
เพราะพวกเขาก่อไฟกัน เก่งมาก แล้วก็เราเองก็อยากจะรู้ว่า วิธีก่อไฟของพวกเขาเนี่ยเขาก่อกันยังไงนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีไฟแช็ก
ใช่พี่
เดี๋ยว พี่ พอเวลาก่อไฟอ่ะ พวกผมเนี่ยใช้แบบนี้ นี่ พวกพี่ใช้แบบไหน เราก็อยากจะรู้ว่าเขาอ๋อ อ๋อ เขาใช้เป็น หิน
ทุบเหรอ
กว่าจะติดนี่นานด้วย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันก่อตอนหญิงเพชรมา หญิงเพชรกับน้องหลงมาเนี่ยคือเขาก่อไฟอ่ะ
เข้าก่อนเหรอพี่เข้าเข้าก่อนเหรอ
แล้วก่อนแล้ว
ก่อแล้ว อืม
ควันและขโมยเราเดินตามควันมา
เนี่ย ลองใช้ไฟแช็กดูไหมมันง่ายกว่า เออ บ้านมาใช้ด้วยเดี๋ยวคนจริง ลองใช้ไฟแช็กดูไหม ใกล้จุด
อุ้ย
เขากลัว
เขาเขาคงไม่
ตกใจแล้วกลัว
คงจริง
เขากลัวไฟแช็กนะครับ นี่ นี่ เอาไหมให้ เขาไม่เอานะครับ หญิงเพชร เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปรับน้องดอกไม้กันแล้ว
อ๋อเราได้เราได้
เราอยู่ในป่า เดี๋ยว เรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาอีก ไม่ใช่มีโอกาสหรอก เดี๋ยวเราต้องมาหาเขาแน่ๆ วันนี้ วันนี้ผมขอกลับก่อนนะ
เราไปแล้วนะ
นั่งทานให้อร่อยเลยนะ
เราไปแล้ว
เดี๋ยววันหลังผมกับหญิงเพชรมาทำกับข้าวให้กิน โอเคนะ เดี๋ยวเจอกัน bye bye นู่นนู่นนู่นขอจับมือหญิงเพชรด้วยนะ มันร้ายกาจนะไอ้ตัวเนี้ย
ไปเถอะ
bye bye พี่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป
ไปครับผม